ก็ซึ่งเป็นความผิดตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. 2562 นะครับในเรื่อง
ก็มาดิคะเป็นยังไงโดนรวบเลยสิคะวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะมีการไปรวบแอดมินค่ะที่เปิดเพจนะคะใช้ชื่อว่าก็มาดิคะมาจริงๆค่ะทางตำรวจมาจับนะคะเป็นการหลอกขายนะคะเป็นนกนะที่ถือว่าเป็นลูกนกตัวเล็กๆนี่แหละค่ะพันธุ์หายากด้วยนะคะแล้วก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะวันนี้ถูกจับได้แล้วค่ะ โดยทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าปทส.นะคะมีการจับกุมนางสาวอนุธิดาค่ะอายุ 35 ปีนะคะฐานมีสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะและผิดตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี 2562 ด้วยนะคะพร้อมของกลางวันนี้ที่ทางเจ้าหน้าที่ตามจับไปยึดได้ถึงบ้านเลยนะคะก็จะมีนกชนิดต่างๆนะคะอย่างนกเขาจุดนะคะนกเขาโมงนะคะหรือว่านกตะขาบทุ่งอันนี้ก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะรวมถึงนกเอี้ยงดำนกเอี้ยงแดงนะคะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะไปจับกุมได้ที่บริเวณบ้านพักย่านลาดพร้าว101ค่ะในพื้นที่ของเขตบางกะปินี่เองนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเขาก็ได้มีการรับแจ้งผ่านสายสืบนะว่ามีการลักลอบค้าสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะโดยใช้ชื่อเพจ Facebook ว่าก็มาดิคะนะคะจริงๆก็มาเลยนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการไปล่อซื้อแล้วก็สามารถที่จะติดตามจับกุมได้ค่ะซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครองเหล่านี้นะคะที่ทางเจ้าหน้าที่จับมาได้มีทั้งหมด 11 ชนิดด้วยกันนะคะรวมแล้ว 58 ตัวค่ะเป็นลูกนกนะคะชนิดต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวถ้าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะคะจะบอกว่าหูน่าสงสารมากๆเลยนะโชคดีวันนี้ทางเจ้าหน้าที่จับได้แล้วนะคะซึ่งในส่วนของตัวผู้ต้องหาเองก็ให้การรับสารภาพค่ะโดยบอกว่าลักลอบค้าลูกนกแบบนี้มาเป็นปีแล้วด้วยนะคะจะขายเนี่ยตัวละประมาณ 250 ถึง 2,000 บาทค่ะแล้วก็ตนเองก็เป็นคนที่ติดต่อซื้อขายผ่านทาง Facebook แล้วก็มีการนำมาประกาศขายผ่านใน Facebook ที่ชื่อว่ามาดิคะเนี่ยแหละนะคะส่วนของกลางเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะมีการส่งไปให้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะได้มีการดูแลต่อไปค่ะ